นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน LINE สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมภานุเมธตันรักษานะครับช่วงหยุดยาวๆพักผ่อนกันแล้วเป็นจันใดพ่องนะครับก็ ขอให้ มีความสดชื่นสดใสนะครับเนาะอิ่มบุญกันแล้วก็ปิกมาทำงานเป็นปกตินะครับปะกันวันพุธนี้ก็เป็นแหมวันหนึ่งนะครับที่มีข่าวสารมาเอิ้นมาจากันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะข่าวสารรอบรั้วสถาบันการศึกษาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับน้องสุจิตาราชจันทร์หรือว่าน้องอิ๋วนะครับจากสื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มีเรื่องราวดีๆมาเอิ้นจากันเหมือนเดิมนะครับเฮาปะกันทุกช่องทางของสถานีวิทยุมก.นะครับบ่ว่าจะเป็นทางคลื่นวิทยุ AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรือว่าทางเว็บไซต์ครับ www.kurplus612.com ทาง Facebook ก็ได้ครับ search หาเลยนะครับสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นะครับทาง YouTube ได้หมดเลยนะครับทุกแพลตฟอร์มที่เราสื่อสารกันได้ทุกวันนี้โลกย่อส่วนมาให้เราได้ปะกันได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับเนาะข่าวสารดีๆข่าวสารที่ถูกต้องนะครับอยู่ที่นี่ครับสถานีมก.เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังช่วงแลงๆนะครับวันนี้มีอะไรอย่างดีๆนะครับไปติดตามจากคุณอิ๋วสุจิตาราชจันทร์ สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาเล่าให้เราฟังกันครับ ไปติดตามกันเลยครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้นะคะรายการรอบรั้วแม่โจ้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งนะคะเราจะออกอากาศเป็นประจำทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอยู่กับดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะดิฉันก็จะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวแล้วก็สาระดีๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีข่าวสารแห่งความน่ายินดีนะคะจะมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะทั้งเรื่องของนักศึกษาทั้งเรื่องของบุคลากรและรวมถึงองค์กรด้วยค่ะ ค่ะเรามาร่วมแสดงความยินดีกับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจกันค่ะท่านผู้ฟังนะคะสำหรับรางวัลแรกค่ะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับรางวัลเหรียญทองของกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเยาวชนในมหาวิทยาลัยหรือว่าเป็นรางวัล Green Youth ค่ะซึ่งรางวัลนี้นะคะก็เป็นรางวัลระดับประเทศเลยค่ะ ค่ะเมื่อวันพุธที่ 9 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ฟังคะรองศาสตราจารย์จักรพงษ์พิมพิมลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะพร้อมด้วยอาจารย์ดร.ธีระทองเหลือคณบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑาภรณ์ชนะถาวรอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมค่ะได้เข้าร่วมรับมอบรางวัลค่ะท่านผู้ฟังคะเป็นรางวัลผลการดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของเยาวชนในมหาวิทยาลัยหรือรางวัล Green Youth ระดับประเทศประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะรางวัลนี้นะคะทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดำเนินการจัดขึ้นนะคะซึ่งก็มีการประเมินโครงการจากผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะซึ่งในปีนี้นะคะท่านผู้ฟังคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับถึง2รางวัลค่ะนั่นก็คือการประเมินอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานระดับเงินของชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะคะและก็เกณฑ์มาตรฐานในระดับทองของชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของวิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเขามีเครือข่ายชมรมอนุรักษ์ในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศเลยค่ะเข้าร่วมกิจกรรมมากถึง 72 มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ได้ผ่านการประเมินนะคะมีผลงานชัดเจนเป็นรูปธรรมจำนวนทั้งสิ้นถึง 57 มหาวิทยาลัยนะคะแต่มหาวิทยาลัยที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานระดับทองมีอยู่ 10 มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราด้วยค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวกิจกรรมดีๆของเยาวชนของนักศึกษานะคะที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะก็ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับข่าวคราวดีๆนะคะเรื่องราวดีๆเรื่องราวของรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะยังไม่หมดค่ะท่านผู้ฟังคะค่ะเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ฟังคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานะคะได้รับรางวัล Gold Award จากผลงานวิจัยกำเนิดพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้นะคะปีนี้มหาวิทยาลัยได้ส่งเข้าร่วมประกวดและจัดแสดงในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติหรือ Thailand Research Expo 2023 ค่ะซึ่งเขาจัดขึ้นภายใต้แนวคิดงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะคะในระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครค่ะค่ะรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากๆเพราะเราสามารถคว้ารางวัล Gold Award นะคะที่นำเสนอเรื่องราวของการกำเนิดพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้ค่ะค่ะสำหรับผลงานกำเนิดพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้นะคะก็เป็นผลงานของทีมนักวิจัยหน่วยความเป็นเลิศด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราพรแสงทองคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะสำหรับการกำเนิดพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้นะคะโครงการนี้ทีมวิจัยเขาได้เริ่มดำเนินงานมากว่า 20 ปีค่ะเริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2547 นะคะและด้วยความมุ่งมั่นความทุ่มเทของทีมนักวิจัยในการปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์ข้าวมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งเขามีเทคนิคพิเศษค่ะท่านผู้ฟังคะเขาใช้เทคโนโลยีเครื่องหมายโมเลกุลนะคะซึ่งจะมาช่วยในการคัดเลือกเอาคุณสมบัติเด่นๆของพันธุ์ข้าวที่เราต้องการนะคะเพื่อที่จะให้ได้พันธุ์ข้าวหอมคุณภาพเพื่อคนไทยนะคะและตอนนี้ก็ได้ลงแปลงปลูกกระจายไปทั่วประเทศแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะพร้อมที่จะผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะเผยแพร่ออกสู่เกษตรกรต่อไปได้นะคะซึ่งการจัดแสดงผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากคณะกรรมการรวมถึงผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากนะคะทำให้ผลงานกำเนิดพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้สามารถคว้ารางวัลโกอวอร์ดมาได้นะคะซึ่งถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจให้กับทีมงานและก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นอย่างมากค่ะท่านผู้ฟังคะค่ะท่านผู้ฟังคะทีมนักวิจัยหน่วยความเป็นเลิศด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ได้ฝากมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าปลายปีนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะท่านผู้ฟังคะเตรียมตัวพบกับการเปิดตัวข้าวพันธุ์ใหม่นะคะในงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปีเกษตรอาหารสุขภาพนะคะซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 ธันวาคม 2566 ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ก็ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังและท่านที่สนใจที่รับฟังรายการของเราอยู่นะคะ มาเที่ยวงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปี ปลายปีนี้นะคะ และมาพบกับการเปิดตัวข้าวพันธุ์ใหม่จากทีมนักวิจัยและปรับปรุงพันธุ์ข้าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้กันค่ะ และอีกหนึ่งข่าวดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาสดๆหมาดๆเลยค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้กวาดมาอีก 7 รางวัลใหญ่ค่ะ จากงานเทคโนมาร์ท 2023 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ค่ะเมื่อวันอังคารที่ 15 สิงหาคม 2566 ค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับรางวัล เครือข่ายคลินิกเทคโนโลยี ในงานประชุมเครือข่ายอว เพื่อพัฒนาศักยภาพจังหวัดด้วยวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ประจำปี 2566 ค่ะ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งเขาได้มีพิธีประกาศรางวัลมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณ ให้กับหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราสามารถคว้ามาได้ถึง 7 รางวัลเลยค่ะท่านผู้ฟังคะค่ะ รางวัลแรกนะคะ นั่นก็คือรางวัลบริการให้คำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยีนะคะ ระดับดีเด่น โดยรองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์สุวรรณรักษ์ผู้จัดการคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ รางวัลที่2นะคะเป็นรางวัลการพัฒนาขีดความสามารถเครือข่าย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤษดาพงษ์การัญญพาสผู้จัดการคลินิกเทคโนโลยีเครือข่าย และก็นายพิญญาธรอิ่มแก้ว เจ้าหน้าที่คลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติค่ะค่ะรางวัลต่อไปค่ะท่านผู้ฟังคะเป็นรางวัลหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ระดับดีเด่นนะคะ ซึ่งรางวัลนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับมาถึง 3 รางวัล จากผลงานหมู่บ้านเพิ่มมูลค่าสมุนไพรพื้นบ้านล้านนาตำบลทุ่งแค้วอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤษดาพงษ์การัญญพาสมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะคะ และผลงานหมู่บ้านสารสกัดแซนโทนในเปลือกมังคุด โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาริกาจินดาซิงจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรค่ะ และอีกหนึ่งผลงานนะคะ เป็นผลงานหมู่บ้านอัตลักษณ์ข้าวชัยยาระดับดีเด่น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทธิรักษ์ผลเจริญ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรค่ะสำหรับรางวัลต่อไปนะคะ เป็นรางวัลหมู่บ้านผู้ประกอบการระดับดีเด่น จากผลงานหมู่บ้านผักหวานออร์แกนิกเพื่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ และแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยอาจารย์ว่าที่ร้อยเอกดร.จิรชัยยมเกิด ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ และรางวัลอวส่วนหน้าจังหวัดชุมพร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนดรงค์ทองสง และดร.ณรงค์โยธินจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรค่ะซึ่งสำหรับรางวัลเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีนะคะก็เป็นรางวัลที่ได้มอบให้กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยสู่ท้องถิ่นนะคะได้นำเอาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ลงไปสู่ชุมชนนะคะเป็นการส่งเสริมแล้วก็ยกระดับชุมชนทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมไปสู่การยกระดับเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมจะมีการแบ่งเป็นด้านการให้คำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยีด้านหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ด้านหมู่บ้านผู้ประกอบการด้านพัฒนาขีดความสามารถเครือข่ายและอว.ส่วนหน้านะคะซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราก็ได้ดำเนินกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ชุมชนสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างชัดเจน ค่ะและนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะรางวัลทุกรางวัลนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับนะคะก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยแห่งชีวิตนะคะที่พร้อมจะผลิตผลงานคุณภาพนะคะออกสู่สังคมต่อไปค่ะท่านผู้ฟังคะเอาละค่ะเราไปดูเรื่องราวของการฝึกอบรมกันบ้างค่ะท่านผู้ฟังคะ และแล้วกิจกรรมที่หลายๆท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะข่าวดีโอกาสดีสำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ค่ะที่อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์จากแนวคิดงานวิจัยนวัตกรรมแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะไม่มีที่ปรึกษาหรือว่าอยากหาลูกค้าแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงหรือว่าจะไปหาลูกค้าที่ไหนอยากจะขยายตลาดแต่ก็ทำไม่เป็นหรือว่าอยากจะนำเสนอสินค้าได้แต่ก็ยังไม่กล้านะคะท่านผู้ฟังคะข่าวดีที่ดิฉันจะนำมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะนั่นก็คือทางอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชิญทุกท่านที่สนใจนะคะเข้าร่วมโครงการ Start Up Gate Season 4 นะคะภายใต้แผนงานการสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ในภูมิภาคประจำปี 2566 ค่ะตอนนี้นะคะกำลังเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2566 เลยนะคะค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะไม่ว่าท่านจะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจากทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเลยนะคะหรือว่าจะเป็นศิษย์เก่าที่จบมาแล้วไม่เกิน10 ปีหรือท่านใดก็ได้ค่ะที่จบการศึกษาแล้วไม่เกิน10 ปีก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะค่ะสำหรับท่านที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการนะคะมาหาคำตอบได้ในโครงการนี้นะคะ Start Up Gate Season 4 นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้หมายเลขโทรศัพท์ 084-598-6220 นะคะและ 092-269-6733 ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ดิฉันก็จะนำท่านผู้ฟังไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะเป็นนวัตกรรมการทอดแบบไม่ต้องทอดทิ้งนะคะแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วยเอาละสิท่านผู้ฟังอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรคือไม่ต้องทอดทิ้งนะคะค่ะเป็นนวัตกรรมเครื่องทอดแบบของเหลวแยกชั้นนะคะเราไปฟังรายละเอียดถึงความพิเศษของเครื่องทอดตัวนี้กันนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นำพรปัญโยใหญ่จากคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ครับจากปัญหาของผลิตภัณฑ์ในการทอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแคบหมูพวกกล้วยทอดพวกไก่ทอดอะไรต่างๆนะครับเราพบว่าปัญหาส่วนใหญ่แล้วนะครับเกิดขึ้นจากการใช้น้ำมันทอดเนี่ยหลายๆ ครั้งทีนี้ปัญหาตรงนั้นก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะครับอันแรกอันถัดไปก็จะเป็นถ้าสมมุติว่าเราต้องทอดแล้วทิ้งนะครับปัญหาอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาต่อเจ้าของนะครับก็จะเป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปัญหาทั้งสองเรื่องนะครับจึงเป็นข้อมูลนะครับที่ทำให้เราต้องมาคิดนะครับในการแก้ปัญหาแล้วก็สร้างตัวเครื่องทอดของเหลวแยกชั้นตัวนี้ขึ้นมาสำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะใช้หลักการของเหลวแยกชั้นนะครับก็คือระหว่างน้ำมันกับน้ำนะครับซึ่งน้ำมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็น้ำก็อยู่ด้านล่างแล้วก็องค์ความรู้ที่เราใช้ก็จะเป็นเรื่องของทางด้านวิศวกรรมนะครับก็คือเรื่องของการถ่ายเทความร้อนนะครับเราก็จะให้ความร้อนในส่วนที่เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็ส่วนของน้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่รับในส่วนของตะกอนที่ตกลงมานะครับซึ่งก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของเศษตะกอนที่จะไปเผาไหม้นะครับในส่วนของน้ำมันได้นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของการควบคุมครับอุณหภูมิโดยมีการตัดต่อนะเมื่ออุณหภูมิการทำงานถึงอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะครับเครื่องก็จะตัดพอเราใช้งานไปอุณหภูมิของน้ำมันมีอุณหภูมิที่ลดลงมานะครับเครื่องก็จะทำการต่อเพื่อที่จะเพิ่มแก๊สแล้วก็อุ่นน้ำมันให้มีอุณหภูมิที่ต้องการนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการกระจายอุณหภูมิน้ำมันซึ่งเราได้ออกแบบหัวแก๊สนะครับแล้วก็เรื่องของทิศทางการไหลของแก๊สเพื่อให้ตัวความร้อนเนี่ยนะครับไหลไปทั่วถึงทั้งกระทะก็จะทำให้อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยไม่แตกต่าง นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้ออกแบบระบบการเขาเรียกว่าเอาของเสียออกจากตัวเครื่องนะครับโดยจะมีวาล์วเปิดอยู่ด้านหลังนะครับพอเราใช้งานไปหนึ่งครั้งนะครับพอหยุดการใช้งานเนี่ยเราก็จะเปิดวาล์วด้านล่างนะครับเพื่อให้ตะกอนของทอดที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยไหลออกไปนะครับก็จะเป็นการทำความสะอาดของระบบตัวเครื่องไปในตัวสำหรับขนาดของเครื่องทอดแบบของเหลวแยกชั้นตัวนี้นะครับเราได้กำหนดขึ้นมาตามขนาดของเครื่องทอดตามท้องตลาดนะครับที่เขามีใช้งานอยู่ซึ่งเงื่อนไขทุกอย่างเนี่ยเราได้ทำการวัดเทียบทอดระหว่างเครื่องทอดของเหลวแยกชั้นของเรากับกระทะโดยทั่วไปสิ่งที่ แตกต่างก็คือตะกอนนะครับในเครื่องของเราเนี่ยตะกอนจะตกไปในตัวน้ำนะครับทำให้สีนะครับแล้วก็คุณภาพของน้ำมันเนี่ยสามารถทอดซ้ำได้นะครับในจำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถลดต้นทุนของน้ำมันลงต้นทุนของน้ำมันที่ลดลงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เท่าในการทดสอบทอดกับวัตถุดิบชนิดเดียวกันนะครับเช่นอาจจะเป็นแคบหมูนะครับหรือว่าเป็นกล้วยทอดหรือว่าเป็นไก่ทอดนะครับเราได้ทำการเปรียบเทียบก็ค่าความแตกต่างนะครับประมาณ 2-3 เท่าครับในส่วนของการขยายผลนะครับของเครื่องทอดนะครับจากที่เราได้ทำการพัฒนามามีบริษัทแล้วก็วิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมพัฒนาในเครื่องต้นแบบนะครับโดยรุ่นที่เราทำอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรุ่นที่3นะครับซึ่งได้รวบรวมจุดเด่นนะครับทั้ง3รุ่นนะครับมาอยู่ในส่วนของรุ่นนี้นะครับก็ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือว่าห้างร้านที่ทำธุรกิจด้านการทอดนะครับถ้าสนใจนะครับอยากให้เราให้คำแนะนำนะครับหรือว่าอยากจะมาพัฒนาร่วมกันกับทางมหาลัยแม่โจ้ก็ เรียนเชิญที่คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาลัยแม่โจ้นะครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นำพรปัญโยใหญ่นะคะที่ท่านได้มาแนะนำข้อมูลดีๆให้กับพวกเราได้รับทราบกันนะคะฟังแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือว่าร้านอาหารทอดต่างๆนะคะที่จะทำให้ลดต้นทุนในการผลิตนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารทอดก็ยังดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะคะค่ะท่านที่สนใจค่ะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการรอบรั้วแม่โจ้ก็หมดลงแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เชียงใหม่แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอสวัสดีค่ะ
ผู้ว่าลำพูนสั่งเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์อุทกภัยและภัยพิบัติทางธรรมชาติตลอดฤดูฝนนี้ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดเผยว่าจากการประเมินของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติรวมไปถึงกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูฝนของประเทศไทยในช่วงนี้แม้ว่าจะมีฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยแต่ช่วงระยะตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าฝนจะตกชุกหนาแน่นขึ้นและมีโอกาสปะพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนมาในพื้นที่จะส่งผลให้ปริมาณฝนตกหนักขึ้นและก่อให้เกิดภัยธรรมชาติเฉียบพลันได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมดังกล่าว ได้มีการสั่งการให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดของจังหวัดลำพูนรวมไปถึงอำเภอทุกอำเภอได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมและเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะมีความพร้อมเป็นปัจจุบันตลอดเวลาในการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้นซึ่งต่อจากนี้ไปนั้นขอให้ทุกหน่วยได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนตกหนักต้องพร้อมปฏิบัติงานตลอด24ชั่วโมง ชลประทานเร่งหาน้ำเติมลงเขื่อนหลังจากที่สถานการณ์น้ำฝนปีนี้น้อยกว่าค่าปกติ นายสุชายพรหมมาศผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่1เชียงใหม่เปิดเผยว่าในช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนนี้ปรากฏการณ์เอริโยจะมีกำลังแรงขึ้นและยาวไปถึงต้นปี 2567 ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือรอบด้านโดยเฉพาะเรื่องของการหาน้ำมาเติมในเขื่อนที่ปัจจุบันนั้นเขื่อนใหญ่เขื่อนแม่กวงดมธาราและเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมีน้ำมาถึง 60% ของความจุควบคู่กับการบริหารจัดการน้ำอย่างระมัดระวังขณะที่ศูนย์บริการฝนหลวงก็ได้มีการที่จะวางแผนร่วมกับหน่วยงานต่างๆเกี่ยวข้องโดยเฉพาะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเพื่อวิเคราะห์ในการปฏิบัติการแม้ว่าจะมีภารกิจสิ้นเดือนที่ผ่านมาแต่ก็จะต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะวิเคราะห์ในการที่จะสร้างโอกาสในการเติมน้ำในเขื่อนต่อไปยอมรับว่าปรากฏการณ์เอดิโยนั้นส่งผลกระทบในภาพรวมปริมาณน้ำฝนปีนี้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยมีเพียงแค่ 30% เท่านั้นจากปกติอยู่ที่ 1,200 มิลลิเมตรแต่ปีนี้มีประมาณ500ปลายซึ่งถือว่าน้อยมากการกักเก็บน้ำจึงมีเป็นผลที่จะต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังและการบริหารจัดการน้ำจะต้องดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ เอาละครับขอบคุณนักๆนะครับที่ฟังข่าวสาร ร่วมกับสถานีมก.นะครับข้อมูลดีๆจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับขอบคุณน้องอิ๋วสุจิตราราชจันทร์ตัวยนะครับก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆนะครับแอมน้อยเดียวเขาจะมีข้อมูลจากสถาบันมหาวิทยาลัยอื่นๆมาเอิ้นมาจากกันแวะเวียนกันมาเป็นจีนะครับนอกแรงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับปะกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ